เอาละครับคุณผู้ชมครับในคลิปนี้ฮะผมจะพาคุณไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับไข่ชนิดต่างๆนะครับที่สามารถผลิตได้ในเครื่องผลิตไข่อีสเตอร์ในปี 2025 นะครับซึ่งอีเวนต์ผลิตไข่อีสเตอร์ในปี 2025 นี้นะครับก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วในวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมานะครับผมวิธีรับเครื่องผลิตนี้นะครับก็แค่คุณกดเข้าฟาร์มไปนะฮะแล้วก็มันจะมีบุรุษไปรษณีย์นะครับผมเดินเอากล่องมาวางที่หน้าฟาร์มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีกล่องที่วางอันอื่นอยู่แล้วเนี่ยกรุณากดรับให้หมดก่อนนะครับผมเมื่อคุณกดไปที่กล่องนะครับที่มีเครื่องผลิตนี้อยู่นะครับก็กดรับมานะฮะแล้วเครื่องผลิตเนี่ยก็จะไปอยู่ในคลังเก็บของเรานะครับผมในตรงซื้อเครื่องผลิตนะฮะแล้วก็เราสามารถลากมาวางจุดใดก็ได้ในฟาร์มของเราได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถเริ่มผลิตไข่อีสเตอร์ได้ทันทีนะครับซึ่งเราผลิตไข่อีสเตอร์ไปทำไมเราผลิตไข่อีสเตอร์เพื่อนำไปส่งในอีเวนต์เรือนะครับผมที่จะมาขอไข่อีสเตอร์นะครับเมื่อคุณนำไข่อีสเตอร์ไปส่งเรือคุณก็จะได้รับแต้มสกุลเงินพิเศษนะครับที่มีชื่อว่ากระต่ายช็อกโกแลตสามารถนำไปแลกของรางวัลในสมุดแคตตาล็อกได้นะครับซึ่งของรางวัลในสมุดแคตตาล็อกเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับก็สามารถมาเปิดเลื่อนดูกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูไข่ในรูปแบบต่างๆกันเลยนะครับว่าใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะฮะไข่แบบแรกนะครับผมจะเป็นไข่รูปแบบดั้งเดิมนะฮะ
ก็จะใช้มันฟิลราสเบอร์รี่ 1 อัน ฟักทอง 1 อัน แล้วก็ข้าวโพด 5 อันฮะ
ไข่รูปแบบต่อมานะครับยังคงเป็นไข่รูปแบบเดิมจากปีที่แล้วนะฮะก็จะใช้ถั่วเหลือง 5 อันใช้ข้าวสาลี 5 อันแล้วก็ใช้พายฟักทอง 1 อันครับไข่หมูฮะก็จะใช้น้ำแอปเปิล1ขวดใช้นมแพะ1ขวดแล้วก็มันฝรั่ง 5 อันครับไข่แพะครับผมใช้ดอกลิลลี่ 5 อันทอฟฟี่ 1 อันแล้วก็งา 3 อันครับแล้วก็ไข่ต่อมาเป็นไข่รูปแบบใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับผมก็คือไข่แกะฮะใช้แพนเค้ก1อันใช้ข้าวโพด 5 อันแล้วก็ใช้นมวัว 1 ถังครับไข่ต่อมาครับผมเป็นไข่รูปแบบใหม่เช่นกันฮะเป็นไข่ผึ้งนะครับก็จะใช้เบคอน 3 อันใช้หมวกขนแกะสีน้ำเงิน 1 อันแล้วก็แครอท 5 อันครับไข่ต่อมานะครับผมเป็นไข่เป็ดนะฮะเป็นไข่รูปแบบใหม่เช่นกันนะก็จะใช้พายปลา 1 อันมะเขือเทศ 5 อันแล้วก็แบล็คเบอร์รี่ 3 อันครับแล้วก็ไข่รูปแบบสุดท้ายนะครับผมแบบใหม่ที่ถูกเพิ่มเข้ามานะฮะก็คือไข่ม้าครับก็จะใช้เค้กช็อกโกแลต 1 อันใช้กาแฟ coffee 3 อันแล้วก็ดอกคาโมไมล์ 5 อันนะครับก็หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกกับอีเวนต์นี้นะครับผมก็จะมีระยะเวลายาวๆไปจนถึงเกือบๆสิ้นเดือนเลยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับบอกเลยว่าในวันที่ 1 เมษายนเนี่ยมีอัปเดตเข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมจะค่อยๆทยอยทำคลิปออกมานะฮะก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบาย